สวัสดีครับ
เป็นน้ำเครื่อง
เดี๋ยวบวม โอ้ย อย่าไกลน้ำซี่เมียเด้อ
จะอยู่ไสนี่ ทุกคน
พากันมา พากันมาทริปสอง วัดท่าสะแบง เสลภูมิ
จะอยู่ไสไหน
วัดพระอาจารย์ต้อมเนาะนี่
น้ำปีกอิหยัง คันซั่นก็ไปพร้อมพ่อบอกโอ้ ว่าน้ำปีกไปเอาหมูนำกัน สิบอกเอไปลัด
แสดงว่าเพิ่นฮอดบ้านแล้ว
ตั้งวงถ่าก็ตุ่มเล่นไพ่ เอาขึ้นมาบอกแห้ง เล่นไพ่อยู่ในบ้าน ฮะ
ทีมงานคุณภาพเรามาด้วยกัน
โอ้ย มันสิกินเด้อเห็ด เขาถามว่าสิเป็นหมูหรือสิเป็นน้ำ
กำลังคุยกันเรื่องเมนูเย็น
บ่ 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 500 มันสิคู่พี่น้อง บ่ 500 บ่คู่พี่น้อง เอ้า บ่นะ บ่ได้ว่าอยากกินงัว
สวยมากทุกท่านดู มันเป็นอาคารเรือนไทยแบบประยุกต์เนาะ ที่มันสีน้ำตาลตัดกับท้องฟ้า ท้องฟ้าแบบเป็นขาวๆ เป็นเงาๆ นะทุกท่าน สวยมากเลย มันเหมือนลอยอยู่บนท้องฟ้านะ
ส่วนเอไปเบิ่งเอาติล่ะ เออยู่ห้างเด้ หมูอยู่ไอ้นี่ หมูอยู่เหมือนกันนี่ เอาสิอยู่ไสใส่ผู้ใด โอ้ย อย่าเห็นมาเบาถึงเขาไปใส่
จะเฝ้าไป มื้ออื่นจะไป ผัวข่อยไปนำ ผัวข่อยเลยไปก่อน
บ่ได้ดอก มื้ออื่นนั่น เขาบ่ไปดอก เขาดอก โอ้ เว้าดีๆ โอ้ย เว้าดีๆ
ทริปสองเอาบุญมาฝากทุกท่านครับ
แตกนี้เวียกไผเวียกมันน่ะ
เฮ้ย
เจ้าสิได้นำผู้สาวมาอยู่บ่
ชวนแต่กันไปหาเห็ดอย่างเดียว
สาวมาบ่หรือจังได๋
แต่สิเลี้ยงหมูเลี้ยงอีหยังเขาเลี้ยงหยังก็สิได้นะ
เดี๋ยววันหลังจะพามาใหม่อีกทุกท่าน เดี๋ยวทีมงานคุณภาพพามา เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านแล้วทุกท่านนะครับ เอ้า พี่ติ๋ม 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 เฮ้ย เฮ้ย ยังบ่ทันได้หยอดในตู้บริจาค
ทำไมตุ้มจะมาอยู่